เอ้ยน้ำขิง
กินยาก่อน
จากก่อน จ้า
หลังพายุเข้าครับหลังพายุเข้า
โอ้มันแนมบ่เห็น เอา เอาเอาวิ่งมารับแล้วโอ้ยวิ่งมารับวิ่งมารับวิ่งแล้ว
ครับครับด้วยครับด้วย
จะได้สดบ่นี่
บอครับด้วยครับด้วยอ๋อ
จากคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับ
ครับ วันนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยครับคุณตา สั่งดินมาถมบวกบองมือว่านครับ ตรงที่มิ่งตกครับสั่งมาถมเลยคุณตาบอก เน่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  มี คะแนนสมครับ รถไถกับมาพร้อมเอา นี่เพราะว่าตรงนี้มิ่งตกหลุมบ่อยครับกลัวเป็นอันตรายครับผม กลัวหลานไส้เป็นอันตรายตาบอก มามา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ หนึ่งรถครับหนึ่งรถ หนึ่งรถผ่านไป มาแล้วครับ คันที่สองมาแล้วครับคันที่สองมาแล้ว นี่ ลงดินตรงที่ ทีมงานยืนอยู่นะครับเป็นหลุมครับคุณตาดำเลยครับดำเลยสั่งดำเลย ดำแล้วดำแล้ว นี่ นี่ เป็นหลุมครับเป็นหลุมเป็นบ่อครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้เราก็ ว่ายเสียงไฟนอกวันนี้ วันนี้เราก็จะไปหามิ่งครับผู้ใดจะไปหามิ่งแน่นอนนี่ ไปจะไปเออ
ใครจะหามิ่งยกมือขึ้น
เอามาขึ้นเลยเออ
โอ้
หลายหลายคนหลายคน
ขิงขิงโอ้ย
ดีมันดี
จากก่อนจากก่อนจากก่อน
โอ้โห
โอ้ หลายคนมาหลายคนแห้งมาหมด
สวัสดีค่ะ
หลายคนเอง
ไม่
อ่ะ
ว่า
น้องดิมเอ้ยน้ำขิง
กินยาก่อน
จากก่อน จ้า
หลังพายุเข้าครับหลังพายุเข้า
โอ้มันแนมบ่เห็น
บรรยากาศดีมากวันนี้แต่ตกบ่ายมาจะเป็นยังจังไหน
อุ้ยตา
บ่หูนะครับ
อุ้ยห้องห้องมาบนของแบบว่าเป็นรูปอหย่างอุ้ยอันนี้อันนี้เป็นรูปสร้างเลยเนี่ยเห็นบ่
มึงเดี๋ยวบอ
ดูชมทุ่งนาครับไป
เห็นไหมเห็นไหม
บอ
เรื่อยครับ
เป็นรูปสร้างเลยเลย
เนี่ยเลย แน่เลย
ก่อนจะถึงมิ่งแล้ว
อันนี้ก็เป็นรูปพยูนนั่นน่ะนั่นน่ะรูปนั่นไหม เห็นโม่นั่นนะตัวใหญ่ๆอ่ะนี่
ไล่ตาว่ะ
พยูนพยูน
จะแกงไปแกงมา
ปะยูนพยูนระพร
คอยไป ฝนตกดอกคูณเหลืองอร่าม
ดอกคูณเหลืองอร่าม
ไม่เหมือนทัวร์ลั่นเต่าอ่ะ ถึงบ้านช่างแล้วไปหาหมิงเนาะ
พี่ดิวตอนตอนน้อยๆพี่ดิวมาบอกว่าไอ้ต้นคูณเป็นอันต้นมัน
เลี้ยวซ้ายเลยนะคะเลี้ยวซ้ายเลย
เหรอ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย ตรงไป
ว่าหัวมิงเสียแอบกินก๋วยเตี๋ยวไอ้หรือเปล่าอ่ะ
บ่หูแล้ว
ดีมขอลูกชิ้นเด้อมันมีตั้งสามชิ้นอ่ะ
ดีไหมคอเด้อ
ตาเท่าอ่ะอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเท่ามาแบ่งครึ่ง
เอ
โอ
โอเค้
อ
ยเนาะ
แบ่งลูกชิ้นกันแล้ววันนี้
จาน มังกร
แบ่งลูกชิ้นแล้วครับคนบอกว่าอยากลดหุ่นครับ
ไม่ให้ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันดี
ใช่มันดีมันมีประโยชน์มาก
ใช่
มันทำให้เราอร่อย มันทำให้เอา
มันทำให้เราผอมขึ้น
จากก่อน
จากก่อน
เอ้ยไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่
จากก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้ไหมเด้อ
ก้มหัวเฉยๆ
รอ
อุ้ย
โอ้
เร็วเร็วเร็วสิถึงมิงแล้วถึงมิงแล้ว
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อน
มิงเรามิงเรา
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
รถยิงหอมแดงกระเทียมตัวนี้โอ้
หอมแดงกระเทียมดอง
ยิ้มหวานนะ
เข้าไปแล้ว
เลี้ยวขวาเลยนะคะเลี้ยวขวาเข้าวัดเลยนะคะวัดป่าอาเจียง
ถึงวัดเลยเฮา โอ้
โอ้ย
ไหนมิง
ดีเนี่ย
เนี่ยอู้ของเหรียญหลายเถอะวะ
เล่นบ้าเล่นบ้าได้พัมเล่น
มาเล่นยูพี
เออโขดแพง
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในวัดแล้วนะคะ <coughs> ขออนุญาตขับผ่านทางวัดนะคะ
เขียวจากก่อน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ใจหอดไว้นี่
ใกล้ถึงยังเด็กๆ
ใกล้ถึงแล้ว
พวกมิงว่ามิงเสียนี่
เนี่ยเราถึงอะไรนะ
หอคอยนะคะมาถ่ายรูปได้นะคะนี่
หอคอย สางเยอะมาก
พี่ดิวขึ้นไปทั้งยอดสุดตัว
เดินเลย
โหดสูงเลย
สางสาง
โหดไอไอไอเนี่ยไปโหดไอแม่น้ำแม่น้ำ สังกัด
โอ้
โอ้ยใครจามเนี่ย
ไอขึ้นไปไอเนี่ยโหดสักการบินเลยไอเห็นสายการบินเลย แต่ว่าไอบ่เห็นบ้านดาวของมิง
มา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  จะถึงแล้วครับ
เลี้ยวขวาเลยนะคะ
ถึงแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ทางนี้จะเป็นบ้านแก้วตานะคะ อันนี้บ้าน บ้านยังกระปอ
และรัก
เลิศลัก
ไหนมิ่งไหนมิ่งมิ่งอยู่ไหนเนาะดูมิ่งดิ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านของ
ใส่รองเท้าไว้ก่อนใส่รองเท้าไว้ก่อน
พายทองคำกับ กับอะไรนะพี่หนุ่มเสกว่ะ
ไม่ใช่บ้าน
อามิงมันห่าวเดี๋ยวเวลาคนมา
แซมสัน
คนเมือง
หลายๆอ่ะ
คนเมือง
กับแซมสันเหรอ
แม่นแล้ว บ้านเสียอยู่ข้างบนครับผมโอ้ไว้แง่แหงานเนาะไม่อยู่
ป้า
แต่เซนสั้นไม่อยู่ครับ
นี่บ้านพี่ปีบ้านพี่ปีใหม่นะคะ
เราก็
ไปแล้วไปแล้ว อาจจะตาลายก็ขออภัยด้วยนะคะ
ถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กลงไปนะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย้
โอ นี่ใส่หัวเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวมิ่งมาก่อน
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เราถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงมิ่งแล้วมิ่งอยู่บ้านปะ
ผู้ใดเอาอีหยังมากอง
โอ้
ไอ้ว่ามันอีแม่น่ะจะตอนมันออกมาถ่ายคลิป
ไว้อีหยังนี่
มิ่งอยู่บ้านปะ
บริษัทมันกะไปเอาก็มันกะ ใครเอาอะไรมากองไว้ ช่วงนี้โคตรไอแต่ก่อนอ่ะโคตรบึงท่องเก็บไปอย่างน้อยเลยแต่ว่าตอน
ดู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 
วิบังคิงคิง
เอา พ่ออ้วนพ่ออ้วนคือว่าอันอยู่ใส่คือคือมาไว้แท้ เอา
เอามิ่ง
เอาเอาวิ่งมารับแล้วโอ้ยวิ่งมารับวิ่งมารับอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยมันจะเอาก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย วิ่งเสียวก๋วยเตี๋ยวเด้ วิ่ง อยู่ใส่แล้วเฮ้ยเฮ้ยดีใจดีใจอยู่ใส่แล้ววะโอ้
ไปแลนหนาแลนน้ำหนาแลนน้ำหนา
โอ้สวัสดีคร
ไปไปไปัไปไปมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ เออ
มาเร็ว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 เร็ว
เออพอดาพอดา
แม่หางดีกับน้องมิ่งแม่หางดีกับน้องมิ่ง
พอดา เอ้
เต็มรถเลย
ยพอดา
มิ่งจะเอาก๋วยเตี๋ยว
วิ่งเจ้าก๋วยเตี๋ยว คนห่วงก๋วยเตี๋ยวกับห่วงก๋วยเตี๋ยวบัดเนี้ยวโอ้ยพอดา เออ ดีใจดีใจมามิ่งดีใจ
ไป ไปเลยไปเลย มิ่งมาแล้วมิ่งมาแล้ว
เอ
มาพี่มาพี่
อ
อย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลงเดี๋ยวไอ้ยามิงเอาก๋วยเตี๋ยว ถือไปบอก
เออ
ป้าเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกป้าก่อน
ดีใจดีใจดีใจ
เออเดี๋ยวไปจะต้อง
เอ้า
มิงมาเสียวก๋วยเตี๋ยว
ดีใจแรง
มาขี่ว่าไอ้อุ่มมาแล้ว
มาแล้วเออ
โต๊ะปี
คุณไปลงทางคุณเออ เออ
ขนมมาลาเด้
ไปไป ไปเร็วไปเร็ว
แต่นี่ยังมาฝากอะไร
ไปมาพี่มาพี่มาพี่มามามา มาพี่มาพี่ เร็ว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 
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
ครับ พี่ดิวของเขาดิ ครับผม อยู่ไหนล่ะ
นี่เดียวโอ้ เอาเอาถือดีๆว่ามีนนทับ ดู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 นี่ของฝากมิ่งก็มีครับ กองบักใหญ่เลย กองบักเอฟนี่เลย
นี่เหรอ
เออกองบักกองบักเอฟเลย
เอาเมียไม่รับแล้วแล้วแล้ว
กองบักเอฟเลย ดูดูดู
เบิ่งมือนี่
บักมี่บักมี่ก็มี
มีไหมคะ
ยู เอ็น ครับ
เบิ้งเบิ้งเสียวบักมี่ลงไห้เอ้า
บักมี่บักมี่
เอา เอานี่
ซีแอตเทิล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาลงมา
ของของฝากของฝากบักมี่
เอาเดี๋ยวรับของฝากก่อน
รับของฝากก่อนครับครับด้วยครับด้วย
จะได้ชดบ่นี่
บ่ครับด้วยครับด้วยอ๋อ
จากที่ไหนนะพ่ออ้วน
จากคุณแม่เล็กเพอร์กินนะครับ
พวนนะพวนนะ
โอ้โหส่งตรงเลยอเมริกาเลยครับ
ส่งตรงมาไกลขึ้นเรือมาไอ้ที่ใช่ใช่ที่เรือแมนเรือไอ้เนี่ยติดฟังบ่
เครื่องเครื่อง
เครื่องบอกว่า
บ่
นั่งเครื่องมาได้นี่
โอ้โหมาไกลมากเลย
จากอเมริกานะครับ
ดูดูดูไปไปไป
ครับผม
ไปไปไปแกะเร็วเร็วเร็วมิ่งเร็ว
ยอดครับสุดยอด
มีอะไรบ้างเร็วเร็วไปลุ้นไปลุ้นเฮ้ยแอบกินยังนั่นกินกล้วย
กล้วยดิบกล้วยดิบ
โอ้ยถอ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 ยก่อนดูตูดช้างเดี๋ยวไงก็เข้ามารับชมคลิปตอนต่อไปนะครับผมฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ